พาลูกๆเข้านอนก่อนทุกคน พาลูกๆเข้านอนก่อน <gasps> Oh my god จากคนเดียวคือ เยอะมากทุกคน หนูรู้แล้วว่าใส่เอฟเฟกต์ยังไงเพิ่งรู้ สวยเลย หนูสวยเลย พี่ต้นส้มฮัลโหล ได้ยินหนูไหมคะ ใส่หูฟังแล้วแบตมันหมดอะดิ วันนี้จะมาเป็นผู้หญิงหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาเกณฑ์ followers แบบผู้หญิงอะจะมาเกณฑ์แฟนคลับผู้หญิงอะโอ้เสียงดังมาก บึ้นไปถึงไหนก่อน วันนี้จะมารีวิวเครื่องสำอางที่ใช้หรือเปล่า ก็คือจะมาอยากได้ฐานแฟนคลับเป็นผู้หญิง เพราะหนูดีใจมากเวลาผู้หญิงชม อยากได้ฐานแฟนคลับเป็นผู้หญิงอะทุกคน ผู้หญิงดูหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็หัดแต่งหน้าหรือเปล่า ผู้ชายจะหัดแต่งหน้าหรือเปล่า วันนี้จะพูดเสียงสองนะคะ ใครไม่ชอบก็ออกไปเลย <laughs> แต่ว่าหนูก็จะสลับพูดเสียงหนึ่งด้วยนะ เพราะหนูอะเขิน คนชอบไปตัดต่อแล้วเพื่อนมาเห็น หนูเขิน อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่ชอติพาหนูจำพี่ได้ หนูเป็นเทพค่ะทุกคน หนูเป็นเทพเลเวล18ละ หนูเป็นเทพเลเวล18ละหนึ่งคืนเท่านั้น หุยพี่เอ็มเหรอพี่เอ็มสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม หนูเหมือนชาบาแก้วไหม หรือว่าเหมือนลำยองไหม พี่เอริก้าขอบคุณค่ะ พี่ต้นส้มขอบคุณค่ะ ทุกคนไปดูคุณลุงจากหนูหรือเปล่าอ่ะเขาชื่อว่าสเงียมอ่ะ เอ๊ะ จะอะไรนะ สเงียมใช่ไหมสเงียมหรือเปล่า ชื่ออะไรนะคะสเงียมไหม เงียมเหรอ เงียมเหรอ เป็นผู้ชายแต่พอมาแต่งหน้า <laughs> ชอบชอบ โอ้ my god คนดูจะ2,000แล้ว ขอบคุณค่ะพี่อาร์ต้น วันนี้ให้ท่องโลกเหรอ ไม่กล้าท่อง แต่เอาจริงวันนี้แบบใจสู้นะ แต่ทุกคนได้ยินเสียงหนูชัดไหมคะ พี่หินเหรอ หนูเป็นเทพพี่หินหรือเปล่า ทุกคนได้ยินเสียงหนูชัดไหม วันนี้เปลี่ยนแว่นมานะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อวานพี่นิกกี้ FaceTime กับพี่นิกกี้ตอนกลางคืนแล้วหนูใส่แว่น พี่บอกว่า ซื้อแว่นใหม่ให้ไหม จะได้ไม่ซ้ำ พูดอย่างนี้ คือคิดว่าบ้านหนูมีแว่นอันเดียวว่างั้น ก็เลยเปลี่ยนโชว์สักหน่อย เสียงชัดเหรอคะ พี่ไปป้ายยาเนาะนั่นอ่านไม่ทันแป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์นะคะ อะไรอ่ะ เขียนว่าอะไรนะคะหนูทำแป๊บนึงทุกคนอย่าเพิ่งนะ อู้ achieved goal เลยแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่ง555สิ พี่อะไรนะคะ พี่ไปป้ายยาน้องเปียโนให้น้องสาว ตอนนี้ทุกคนโดนบอกหมดแล้วค่ะ เพิ่มแฟนคลับผู้หญิงอ๋อ so cute พี่โชติพาหนูจำได้ว่าพี่แลกเหรียญให้หนู ขอบคุณค่ะ ตัวจริงหนูไม่พูดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอหนูตัวจริงแล้วหนูก็จะทำแบบนี้ อ๋อค่ะค่ะอ๋อขอบคุณนะคะอ๋อแบบนี้เลยหนูไม่ได้พูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวจริงใครเห็นหนูก็อย่าผิดหวังนะทุกคนเพราะหนูอะไม่ได้มี energy มาพูดแบบนี้ทุกวัน อันนี้อะจริงๆแล้วหนูพูดแบบนี้แค่กับคนที่หนูสนิทจริงๆแบบ เพื่อนที่หนูสนิทจริงๆหรือพูดกับแบบอาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพูดกับผู้ชายแบบเนี้ยแต่ว่าตัวจริงอะไม่พูดนะแบบเนี้ยจะพูดแบบอ๋อเออ get get เลย get อย่างงี้จะพูดอย่างนี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดหวังนะคะ ใครที่เจอหนูตัวจริงนะ <laughs> เพราะว่ามันก็หนูบอกไปแล้วใช่ไหมมันจะมีบางคอมเมนต์ผู้หญิง น้องเป็นน้องนี่เขาพูดแบบนี้เป็นธรรมชาติหรอแบบนั้นคือไม่ไงก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้พูดแบบนี้ วันนี้เป็นลุคลำยองนะคะ วันนี้จะเหวี่ยงหน่อย ยิ่งดูยิ่งหลงอ๋อขอบคุณค่ะ เฮ้ยหนูเป็นเทพสิ วันนี้มาเต็ม <laughs> ไม่ใช่ทุกคนคือหนูอะ มาวันนี้นะเพราะมาหาเหรียญ เปย์เพื่อนไง อุ้ย achieve goal เลย หนูมาหาเหรียญเปย์สาลี่นะคะทุกคนเพราะหนูให้สาลี่หมดไปกี่หมื่นก็ไม่รู้ ให้ประวานไป ให้ประวานไปเลย โดนเมิน ระเหยไปเลยประวานหนู กะว่าจะส่งป่าสักหน่อยสรุปส่งไปหลังจาก PK จบแล้ว มันกดไม่ทัน หาประวันอยู่ไงคำนวณว่าเงินพอปะวะแบบนั้นนะ ยังพี่กี่พอยน่ะเงินแรกมันไม่พอ หนูส่งไปตอนที่มัน3210ไปแล้วมันแพ้แล้วดิ ทุกคนก็บริจาคหน่อยใช่ใช่เทพฝึกหัดทุกคนก็บริจาคหนูหน่อย คำนวณเวลาไม่ทันขอบคุณค่ะพี่พิวพัฒน์พี่พัฒน์พี่วี หนูปาดไม่ได้เลยทุกคนมันคำนวณไม่ทันละสิ ไปท่องโลกดีกว่าพี่เอ็มอยู่ด้วยพี่เอ็มจะเป็นเทพหนูหรือเปล่า พี่เอ็มจะเป็นเทพหนูหรือเปล่า ถ้าหนูไปท่องโลกพี่เอ็มจะเป็นเทพหนูไหมถ้าจะเป็นเทพ ก็ส่งโน้ตมานะคะ เพื่อให้ดูถ้าไม่ส่งก็คือไม่ไปละกลัว เดี๋ยวแพ้ หรือว่าต้องมีสาลี่ หรือเปล่า ต้องมี เดี๋ยวหนูจะเป็นเทพแล้วทุกคนหนูไม่ต้องให้คนให้หนูแล้วเพราะหนูจะไปให้คนอื่น หนูหาเหรียญเปย์พี่พลอยนะคะ หนูเมื่อคืนหนูเปย์พี่อั๋นโกกิด้วย หนูเปย์เทพนะหนูเปย์เทพเลเวล50อะทุกคนลองคิดดูแล้วกัน หนูเปย์เทพไปเลย แต่ว่าหนูคืนเดียวก็18 level ละ level 18สุดๆเลย ชื่อแบรนด์อันนี้เหรอคะ อันนี้ไม่มีชื่อค่ะ เพราะหนูซื้อที่ Amazon ของ UK อะ ไม่รู้แบบก็ไม่ใช่ของ UK แต่มันก็ worldwide ใช่ไหมแต่ว่าหนูสั่งที่ UK อะ ก็แค่กดว่า makeup bag อะค่ะ แล้วก็จะเจอเลย อ๋อ พี่ก่อนกุ๊กกี้โอ๊ยหนูพูดว่าอะไรนะคะเขาชื่ออะไรนะ <laughs> Oh my god ไม่รู้ <laughs> จริงเหรอ <laughs> ตลกอ่ะ หนูขอโทษค่ะ ทุกคนอย่าไปตัดแล้วกันนะเมื่อกี้ สรุปมันคืออะไรนะ คืออ่านอะไรนะคะโกกิแปลว่า <laughs> ถึงไม่รู้อ่ะ <laughs> สรุปโอกิเหรอ โอกิ Oh my god ขอโทษค่ะหนูพูดว่าโกกิเหรอ อ่านโอกิ เฮ้ยพี่เอ็มไม่เขียนมาแปลว่าพี่เอ็มจะไม่เป็นเทพหนูนะ <laughs> ตลกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราจะอยู่รอดด้วยตัวเองนะคะ Oh my god พี่นิกกี้หนูเป็นเทพพี่นิกกี้ดีกว่า เดี๋ยวรอพี่นิกกี้ไลฟ์หนูจะเป็นเทพพี่นิกกี้เอง แต่หนูกลัวเน็ตหนูมันไม่ดีอ่ะ เขียนแล้วครับเหรียญหมด ไม่ได้พี่เอ็มเหรียญหมดไม่ได้ เหรียญหมดก็คือแลกต่อเลยพี่เอ็ม หนูจะเขินแล้วสิ พี่นิกกี้เหรียญเยอะเพราะว่าพี่พลอยให้ยูนิหรือเปล่า แต่ก็ให้พี่นิกกี้ไปเปย์แบบแฟนคลับคนอื่นนะคะ เพราะว่า ให้พี่นิกกี้เปย์หนูตัวจริงหรือเปล่า เปย์อันนี้มันหักเยอะแล้วสิ หรือเปล่า ให้พี่นิกกี้เลี้ยงสตาร์บัคหนูต่อไปเลย ติดโซเชียลแล้ว หนูติด PK มากตอนนี้ แต่ว่า PK ขำๆเลย ขำๆแบบแพ้แล้วโมโหหรือเปล่า พี่เอ็มทำอะไรอยู่ ทำไมถึงดูหนูได้แล้วทำไมแลกเหรียญไม่ได้หรอ หรือว่าให้แค่ดอกกุหลาบก็ได้นะทุกคน ขอบคุณค่ะทุกคน ขำแบบไม่ขำใช่แบบไหนบอกขำๆไหนบอกขำๆอู้มีแต่คน subscribe ทุกคนอย่าลืม subscribe หนูนะคะ subscribe สติกเกอร์เลย ถ้าใคร subscribe ก็จะ ส่งสติกเกอร์แบบที่ทุกคนส่งมาเลย ทุกคนส่งให้หน่อยนะคะ ส่งสติกเกอร์ให้หนูหน่อย สติกเกอร์ โอ้พี่อโลฮาขอบคุณค่ะ เทพสาลีหรือเปล่า พี่อเล็กซ์ขอบคุณอเล็กซ์หรือเปล่าอเล็กซ์ขอบคุณค่ะ หุยพี่เขียนพี่พลอยไม่ได้ หนูจะเป็นเทพพี่พลอยเอง เทพแบบเลเวล18เองของพี่พลอยอะ พี่พลอยให้หนูเขาแล้วทุกคนเห็นหรือเปล่า หนูแค่ไปให้พี่เขาไม่เยอะเลยอะแล้วพี่เขาก็ให้หนูกลับเลย เห็นเสื้อคอลเลกชัน3แล้ว spoil นิดนึงนะคะ หนูเกี่ยวนิดนึง หนูเกี่ยวในนั้นนิดนึง แต่ไม่ใช่คอลเลกชันของหนูนะ แต่คอลเลกชันที่3ที่มันจะออกนี่หนูเกี่ยวนะคะ ทุกคนจะซื้อหรือเปล่า คอลเลกชันที่3ทุกคนจะซื้อหรือเปล่า จะเก็บหมดทุกคอลเลกชันเลยไหม อุ๊ย วันนี้ยังไม่ได้เป็นดีเจเลย พี่แบงค์ขอบคุณค่ะ พี่มินมินขอบคุณค่ะ หุย <laughs> นารุจังขอบคุณค่ะ <laughs> มี muscle แล้ว ตอนนี้หนูอยู่ที่อังกฤษนะคะ เลยเวลา5 ทุ่มมั้งเอ้ยไม่ใช่5 ทุ่ม5 โมง ก็เลยเจอเวลานี้ วันนี้คนละคนใช่ใช่ใช่ทุกคนคือ วันหนึ่งหลาย mood เลย แล้วแต่ mood เลย วันไหนมี energy ก็จะมาไลฟ์นะคะ วันไหนที่มาไลฟ์แบบ หลายคนขอให้มาไลฟ์แต่ energy ไม่มีก็จะเป็นแบบเมื่อวานเลย วันนี้อารมณ์ดี เพราะได้กินครัวซองหรือเปล่า วันนี้ได้กินมัทฉะ ไอซ์สตรอเบอรี่มัทฉะที่หนูกินทุกวัน แบบวันนี้กินแล้วอร่อยเมื่อวานกินแล้วไม่อร่อย วันนี้เป็นลุคลำยองนะคะ อากาศร้อนมากค่ะที่นี่หนูรู้สึกว่ามันร้อนแบบแค่มีลมเย็นๆ แล้วตอนนี้มันซัมเมอร์ก็เลย ร้อน จะพูดอะไรเมื่อกี้ ว่าไม่ได้ต่อเลยค่ะ ไม่เคยต่อเลยนะทุกคน แต่หนูจะบอกว่า ยิ่งต่อหนูว่าผมยิ่งบางแล้วก็ขาดง่ายนะคะ อู้ขอบคุณค่ะพี่ชิคไวรัส มีตัวลูกเจี๊ยบด้วยเหรอ ไปแล้วเป็น FC หนูหรือเปล่า บอลนัดชิง บอลนัดชิง อะไรเหรอคะ ชิงอะไรอ่ะ โอ้ my god พี่คน อุ๊ย ถ้าหนูรับนี่โดนแน่ๆเลยอ่ะ โดนทุกคนอันนั้นแน่ๆเลยอ่ะ พี่บอสอันนั้นมาค่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาขอโทษนะคะพี่บอสเพราะทุกคนจะบอกว่าหนูรู้เลยทุกคนจะบอกว่า หมดกำลังใจเลยหายใจไม่ออก ใช่ไหมถ้าพี่เขียนผู้ชายอ่ะ เนี่ยมีคนเขียนเราไม่รับ อันนี้คือเกรงใจทุกคนนะคะ เลยไม่ไปอ่ะ เอาใจสักหน่อยเอาใจ FC สักหน่อย อุ๊ยตุ่มหัวหลุดเลย แต่ว่าวันอื่นก็อาจจะไปท่องโลกหรือเปล่าพ่อกับเพื่อน เอาใจ FC นั่นแหละทุกคนเอาใจพี่ๆผู้ชายนั่นแหละค่ะไม่ได้แบบ <laughs> ลืมเครื่องสำอาง ใช่ใช่ใช่เอาเมื่อกี้มีคนถามว่าอะไรบ้างนะคะเอาใหม่ แรงไม่มีเลย ขอบคุณค่ะทุกคน อ้าวสาลี่ไลฟ์เหรอทุกคน อุ้ยขอบคุณค่ะอันนี้น่ารักจัง ไม่เห็นไลฟ์เลย ไม่เห็นไลฟ์เลย <coughs> อ้าวสาลี่ไลฟ์เหรอคะหนูไม่เห็นเลย อ่ะสาลี่ไลฟ์เหรอแล้วทำยังไงอ่ะ ทุกคนบอกสาลี่ให้กดมาให้หนูได้ไหม ไม่มีเลย อยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเลย แต่ว่าพี่คีระอยู่หรือเปล่าห้องสาลี่อ่ะ หรือพี่โจโจ้บอยหรือเปล่า คอนแทคเลนส์ไม่ได้ใส่นะคะนี่ตาจริงจ้า อ๋อเหรอปิดคำเชิญเหรอคะ อุ้ยช้าอีกแล้วเหรอขอบคุณค่ะพี่เค อ๋อตอนนี้ร้องเพลงอยู่ ร้องเพลงเลยปิดคำเชิญหรือเปล่า ไม่ได้นะคะทุกคนขอแบบ จัดการความสวยตัวเองก่อน อุ้ยแต่ว่าผมหนูว่าผมหนูดูหนาขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ ผมหนูดูหนาขึ้นนะคะหนูคิดว่านะ หรือเปล่า มีช่วงที่แบบผม บางบางอะ หุยขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย โอ้ยขอบคุณค่ะ ผมไม่สนแล้วหรือเปล่า อันนั้นพี่หรือเปล่าคะ วันนี้ใช้ cushion โอเคทุกคน cushion หนูอะนะ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ คือก็แล้วแต่วันที่ใช้ แต่ว่าอันที่ชอบจริงๆอะคือ Mistine แต่ว่า เสียงตัดยากหรือเปล่าดังมากแป๊บนึงนะคะ ปกติที่ใช้คือ Mistine นะคะ สีนี้จะเป็นแบบรุ่น Glow นะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ แต่มันจะมีสองแบบนะคะสำหรับคนที่ผิวมันกับแห้ง หนูเป็นคนที่ผิวแห้งก็จะใช้แบบ สีนี้เพราะผิวแห้งแล้วมัน glow รุ่น glow นะคะ แล้วก็เลือกสีได้จะมีเขียวฟ้าแดงอะไรแบบนี้หนูเลือกสีนี้ แต่ว่าหนูว่ามันมีน้ำหอม ซึ่งหนูแพ้นะคะ ถ้าใช้บ่อยๆหนูจะเป็นแบบ เม็ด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 ตลอดหน้าหนูแบบเป็นเม็ดตลอด อันนี้หนูพูดไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนผมชอบ Mr. Donut ตลกอะแต่ทุกคนให้หนูแบบมีสาระกับผู้หญิงก่อน แล้วก็ หนูก็ดีมากหนูรู้สึกว่ามันดีมากๆ แล้วหลายคนก็ชอบ Skintific แต่หนูยังไม่ได้ลองนะคะ แต่เขาบอกว่ามัน drop อะแล้วก็สีแบบออกเหลืองใช่ไหม อันนี้หนูเป็น cool tone นะคะ แบบสีผิวไปทางชมพูมากกว่าเหลือง อันนี้ cool tone เลย เลขอะไรอะ like สีที่ light มากๆ light ที่สุดหนึ่งมั้ง00หรือหนึ่ง แต่ว่าหนูก็มีที่ใช้เทียเทียเหมือนกัน แต่ว่าหนูแอบรู้สึกว่าอันนี้ก็ดีแหละ แต่มันมีน้ำหอมมากๆ หนูก็รู้สึกว่าหนูว่าแพ้ ยิ่งสีแดงคือแพ้จริงๆ คุณแม่ก็แพ้ค่ะ คุณแม่แพ้แบบหน้าแดงเลย หน้าแดงมากๆ ทุกครั้งที่ใช้คือหน้าแดงเลย เหมือนเป็นลมพิษเลยอะแต่เป็นเพราะว่าเหมือนกลิ่นของสีแดง strong มากสำหรับหนูคือแบบแค่ดมก็คือได้กลิ่นแบบพวกแอลกอฮอล์อะไรแรงมากค่ะ หนูใช้ไม่ได้ แล้วก็ สีชมพูก็จะกลิ่นหอมเลยแบบกลิ่นไม่ได้แรงเท่าสีแดง แต่ว่าพอเป็นชมพูก็น้ำหอมเยอะค่ะ แต่ก็ดีนะหน้า glow ดีแต่ไม่ค่อยปกปิด ใช่ใช่ใช่ทุกคน ให้หนูแต่งหน้าก่อนนะคะ ให้ทุกคนไป ฟังหนูแล้วก็ไปบอกภรรยาทุกคนนะคะ หรือว่าซื้อให้คนคุยอะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีน้ำหอม อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็เลยเปลี่ยนวันนี้ใช้ของดรพงษ์แต่หนูจะบอกว่า ดรพงษ์นะคะ ใช้ดีนะ แต่ว่าหนูว่ามันเป็นคราบอะหลายคนก็บอกเป็นคราบจริงๆ ผู้หญิงฟังหนูอยู่หรือเปล่า มีแต่ผู้ชายเขียนแล้วนะตอนนี้อะ <laughs> คอมเมนต์ตลกอะ ทุกคนพูดจริงๆ ใช่ก็คือดรพงษ์หนูก็ใช้นะคะ แต่ว่าที่อุ๊ยคนฟังเยอะโอเคพูดต่อ แต่ว่าหนูบอกก่อนนะคะว่าดรพงษ์อ่ะคนรีวิวก็เยอะมากที่บอกว่าเป็นคราบแล้วหนูก็ใช้ครั้งแรกก็เป็นคราบจริงๆ แต่แบบ ถ้าโอเคพอหนูใช้อีกวันหนึ่งหนูลองใช้อีกวันหนึ่ง หน้าแบบ มันเนียนมากเลยอะหนูก็เลยงงว่าสรุปมันผิดที่หน้าเราหรือเปล่า แต่คือต้องลงสกินแคร์ดีๆอะค่ะ คือวันนี้ใช้ก็รู้สึกว่าหน้าเป็นคราบก็เลยงงนิดนึง แต่ว่า อันนี้หนูรู้สึกว่าเนียนมาก อันนี้ก็คือสี101หรือ00คือวอกนิดนึงนะคะสำหรับหนู แต่ว่า หนูเป็นคนที่ผิวหน้า คล้ำกว่าผิวตัวอยู่แล้วค่ะ พอทามันก็จะวอก แต่คือถ้าทาแบบ เกลี่ยให้ทั่วคือเนียนนะ แต่ว่าระหว่างวันหนูว่ามันเป็นคราบนิดนึง หนูคิดว่าเป็นคราบ แต่ว่าช่วงอยู่อังกฤษคือถ้าจะไม่แต่งตาเลย อันนี้คือขีดอายไลเนอร์คือเยอะมากสำหรับหนูแบบปกติแต่งเยอะมาก แต่ไม่รู้ทำไมทุกท่านเป็นคราบแต่ถ้าไม่เป็นคราบหนูว่ามันดีมาก คือบางครั้งแบบตอนเย็นๆอ่ะคือหน้าฉ่ำ glow เลยค่ะ แต่ว่าพอโดนแดดหนูว่ามันเป็นคราบ <laughs> แปรงเย็นตางูเหรอ เป็นใช่ไหมคะ หนูไม่ได้ใช้อะไรบำรุงผมเลยทุกคน แค่สระแชมพูกับ conditioner หรือว่า treatment ปกติค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โบ แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่า หนูแค่รู้สึก เออทำไมผมวันนี้มัน ช่วงนี้ผมดูหนาเนาะทุกคน จริงๆนะ ทุกคนแคปหนูเร็ว เร็วทุกคน เพราะทุกคนชอบลงหนูไม่สวย โห 2,900 คนดูมาหนูแต่งหน้าเหรอ อุ๊ย หูฟังแบตหมดแล้ว รู้เลย ขอบคุณค่ะพี่โบ <laughs> แต่ว่าผมหนูคิดว่ามัน หนาขึ้น เพราะว่าเริ่มที่จะเลิกทำสีผมอะค่ะ อันนี้คือสีผมทำนะคะ แต่ว่ามัน
ฮัลโหล
ไฮ รอตั้งนานรอไม่อยู่เหรอจ๊ะ
เราพี่คีระขอเพลงมาไงเราก็ต้องร้องเพราะว่าพี่คีระไม่มาหลายวัน
แล้วพี่คีระยิงยูนิให้หรือเปล่า
ไม่
ยัง <laughs> นี่ไงพี่คีระยิงเลย ถ้าหนูไปท่องโลกกับสาลี่อ่ะ
ไม่ยิง
โอเคไหม พี่คีระหนูจะไม่เป็นเทพสาลี่แล้ว เพราะสาลี่เมินเป็นตดเลย ปลาวาฬหนูเป็นตดทุกคน ปลาวาฬเป็นตด
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือเอาอย่างนี้ทุกคนหนูไปย้อนดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วทุกคนแล้วเปียโนยิงมาแล้วมาครึ่งเดียว
คืออะไรอ่ะ
มันมาครึ่งเดียว เออมันหายไปเลยเพราะว่า
มันเป็นตดไงทุกคน
มัน
มันกลายเป็นตดไปแล้ว
หนูไม่ทันอ่ะ
อุตส่าห์รีบไปแลกเหรียญคำนวณเลยต้องกี่ point ถึงจะนำนะ กดไปปุ๊บ
โอ้ย
อ้าว game over แล้ว กดไปตอนที่มัน3 2 1 0เลย0เป็นเทพฝึกหัดไงทุกคน เป็นเทพฝึกหัด
พี่คีระบอกเหรียญหมดพี่คีระบอกเหรียญหมดแล้ว
เหรียญหมดอีกแล้วเหรอ พี่เอ็มก็บอกเหรียญหมด พี่เอ็มเติมเหรียญก่อน พี่เอ็มเติมเหรียญเลยตอนนี้อ่ะ
ทุกคน
พี่เอ็มพิมพ์มาเร็ว
โอ้ย
ไม่งั้นก็จะแบนพี่เอ็ม from collection เสื้อพี่นิกกี้อันที่3จะแบนพี่เอ็มเลย พี่เอ็ม เนี่ย ปิดโซเชียลซะแล้วเสียงพี่นิกกี้ลอยมาเลย
ตลกอ่ะ
แบนหมดไม่สนลูกใคร
แบนหมด
พี่คีรากับพี่เอ็ม แบน
ทุกคนบอกว่าพี่คีระรับจบก็จริงพี่คีระรับจบทุกเรื่อง
ใช่
พี่ชื่อพี่คีระอยู่ในไลฟ์เราทุกวันอะ
<laughs> จริงเมาพี่คีราทุกวันเลยอะ แต่ถ้าไม่มีพี่เอ็มไม่มีพี่โจโจ้บอยไม่มีพี่คีราคือพวกหนูก็น่าจะ200
บอกทุกวัน
point อะงั้นไปท่องโลกตอนนี้ใครก็ได้ไม่ใช่พี่พลอยทุกคน เราจะต้องมีหวัง
save พี่คีระ
ไม่
ทุกคนต้อง save หนูสิ
ทุกคนไม่ save พี่คีราแล้ว
ตอนแรกรู้ป่ะวันเนี้ย ก็วันเนี้ยไอไป PK กับคนนึงมาใช่ป่ะแบบ
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเห็นไอลงแบบพี่คีระใน story ทุกวัน
ทุกวัน
แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าก็ไม่มี
เพราะพี่คีระไปหาเงินไง พี่คีระไปหาเหรียญอยู่ หรือว่าพี่คีระจะเป็น
พี่คีระไม่ค่อยดูไลฟ์อะ
พี่พลอยหรือเปล่า
โอ้
พี่คีระคือพ่อสาลี่ ชัวร์เลย
พอน่าจะ low tech มากอะพ่อไออะ
โอเคงั้นเราไป PK ดีกว่า ได้ไหม เมื่อกี้มีคนชวนมาแต่เป็นผู้ชายเลยสิเดี๋ยว FC หายใจไม่ออก นี่เอาใจ FC สุดๆเลย
พี่คีระรับจบทุกอย่าง มีอะไรเซ็กซี่เหมือนกันนี่ปกติ
พี่ตั้มก็ไม่
แบบว่า เออ
โหไม่กล้าเลยหนูไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
พี่พลอยบอกว่าชวนได้
โอ้ พี่พลอยไม่อยู่ตอนนี้พี่พลอยติดหรือเปล่า พี่พลอยติด PK มั้งคะ
เพิ่งสังเกตว่าเราใช้ฟิลเตอร์ด้วยกันอยู่อันนี้มันสวยฟิลเตอร์นี้คือดี
อุ๊ยจริงเหรอเออใช่เพิ่งเห็นไอเพิ่งรู้ว่าทำได้ไอไม่รู้เลย
มันสวยมากมันคือฟิลเตอร์ที่ดีมาก
บอกว่าพี่ตั้มทุกคน <laughs> พี่ตั้มก็ กดไม่ได้อะกดชวนไม่ได้ตอนนี้ มีแต่ผู้ชายกับฝรั่งอะหนูแบบ
ๆน้อง น้องไม่เซ็กซี่แต่ adorable ครับโอ้โหขอบคุณนะคะ
ใครพูดอ่ะใครพูดอ่ะ
พี่พอช โอ้ my god พยายามเคยฝึกจะเซ็กซี่แล้วทุกคนแต่ไม่รอด ชีวิตนี้เซ็กซี่ไม่ได้ค่ะ
จริง เขียนตายอะ
ให้เป็นโนหาคน
ถ้าสาลี่ลองชวนได้ไหมหนูว่าเพื่อนสาลี่ใน TikTok เยอะกว่าหนูเองหนูไม่ค่อย follow ใครเลย
ขอดูยูไอเห็นไอฟอร์กี่คนไอฟอร์อยู่40
<laughs> หรอ อ๋อทำไมหยิ่งจัง
ฟอร์อยู่40คน
แล้วหนูหยิ่งจังเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟอร์ใครเลย
ทำไมพี่พลอยอาจจะปิดไม่ให้ชวนไหมคะหนูกดไม่ได้นะ ทุกคนแต่คือยังไงอะเราจะพี่แขกพี่พลอยได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
อ๋อ พี่เอ็มก็คือไม่แลกเหรียญให้หนูเลย พี่เอ็มเหรียญหมดเลย
อยากเห็นร่วมเฟรมเยอะ
<laughs> cushion เมื่อกี้ชัวรีวิว cushion อยู่แล้วยูมาพีเขาบอกว่า cushion ได้แค่ครึ่งหน้าเองเมื่อกี้ หนูขอ PK ก่อนแล้วกันขอหาตังค์ก่อนนะคะทุกคน หมดกับสาลี่ไปกี่หมื่นก็ไม่รู้
พี่โนส่งให้เยอะมากเราหายไปครึ่งหนึ่งอะ ทุกคนมันหายไปครึ่งหนึ่งจริงๆมันตลก
ประมาณโผล่มาแค่โผล่น้ำมาได้แค่หัว <laughs> หายไปเลย
ใช่ก็หายไปเลยดับไปเลย
โมโหมาก ไปกันต่อ
ชวนเลยเปียโนชวน
โอ้ยไม่กล้าเลยอ่ะคนอื่นเขาแบบคนดูแค่3 คนอย่างเงี้ยแล้วแบบไป PK แบบไปถล่มอ่ะ get ไหมคะแบบไปถล่มเขาอ่ะไม่ชอบเลย
พี่คีระคะอย่าเพิ่งไปนะคะไม่ต้องส่งก็ได้แต่ต้องมีพี่คีระอยู่ดูเพราะว่าคนอื่นเขาจะได้กลัวจะได้ไม่ต้องส่งให้เราเยอะ
ทำเป็นพูดว่า
มันพูด
เทพคีระเรามีเทพไงทำเป็นบอกว่าเทพ
ใช่ เพราะทุกคนกลัวพี่คีระแบบคนที่ไลฟ์กับเราเขารู้ว่าพี่คีระคือเทพ แล้วเขาก็จะแบบอุ้ยพี่คีระอยู่พี่คีระอยู่เพราะฉะนั้นพี่คีระต้องอยู่ก่อนนะคะไม่ต้องส่งให้หนูแต่ว่า
ใช่
ดูอะ หมายถึงว่า คู่แข่งขัน
พูดเฉยๆแล้วสาลีก็กดเลย ไอ้กดบอกแล้วเกรงใจ
กดไปไหน
กดไปหาใครก็ได้ไม่กล้าเลยตอนนี้
ไม่เอาอะสาลี่พี่พลอยเหรอไม่ได้เปียโนชวนพี่พลอยดิเพราะไม่ได้ follow พี่พลอย
ไม่กล้ามันเอามันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ให้กดจอยเลยหนูแบบกดจอยไม่ได้เลย เขาแบบห้ามกด invite อะ
ถ้าพี่พลอยชวนเราก็แบบว่า
นี่ oh my god
อ่า
ให้ PK พี่อันเหรอ เอ้ยพี่อยาก PK ลอง
ทุกคนดูด้วยนะ
PK พี่อันนะคะ ถ้าให้ PK กาอามินมีคนบอก
เออน่าจะสนุกนะ
PK พี่กา อามิน ทำไมของหนูมันไม่ขึ้นเลยหนูไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้โห
หนูไม่มีใครขึ้นเลย เฮ้ย รถชนกันเหรอ
สาลี่มันเป็นเทพบ้าง
ไม่เอาสาวเกาหลีค่ะเพราะว่าไม่อยากพูดอังกฤษขี้เกียจ PK พี่ตั้มดีกว่าแต่พี่ตั้มทำไมถึงไม่มีอ่ะ กดไม่ได้ล่ะ ทำไมอ่ะ สาลี่สักคน
ไม่มีเลยอ่ะ จริงๆมินชิเอออันนั้นอยู่กับใครไม่รู้อะ ไม่ว่าง
อยู่พี่เพชรหรือเปล่า พี่เพชรอีกหรือเปล่า
หนูเชิญพี่พลอยเหรอคะแต่พี่พลอยอันนั้นไงคะแบบว่าเหมือนไม่ได้ติดตามกันตั้งแต่แรกอะ แล้วชวนไม่ได้อะพี่พลอยปิดไว้เป็น friends only อะทุกคน
อ๋อเหรอ
เออ เปียโนเลือกมาหน่อยดีใครก็ได้
ไม่ ไม่กล้าเลย สักคนนะมั่วๆแล้วกันนะทุกคน
เออทุกใครๆก็ได้
พี่ตีย้อนไม่ได้เลยค่ะหนูไม่เห็นเลยหนูไม่มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคือบางคนแบบว่าเราขึ้นแค่บางคนนะคะ
Post PK อุ้ยกดผิด มีคนเดิมอะ ที่เราแพ้ไปรอบหนึ่ง
ใครอะ
พี่คนที่ชื่อว่า อุ้ยไม่รู้ชื่อแต่พี่คนนี้ เราแพ้ไปรอบหนึ่งอะ อ๋อเออเห็นคนที่ชื่อว่ากามินขึ้นแล้วคนดูต้อง15,000
ใคร โอ้โห
โหทุกคนเอาอะไรไปก่อนเอาไปซื้อ
เอาจริงว่าแค่แข่งแค่ถ้าแข่งส่งแค่กุหลาบไงเราก็แพ้ หมายถึงว่าถ้าแข่งกุหลาบกันทั้งสองคนนะ
อ๋อ ไม่เอาค่ะไม่ PK เขาทำงานหรือเปล่า
เออใครอะไม่รู้ว่าของหนู
อย่าเลย
ไม่ค่อยขึ้นคนนะคะ
แล้วคือก็ PK เขาเราก็บอกว่า สวัสดีค่ะขอ PK รอบหนึ่งแบบนั้นเหรอ
รู้แล้วยายไหมรู้จักปะ
อ่าที่เล่นละคร
โอ้โอ้รู้แล้วรู้แล้วพี่บิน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 เออ
โอเคไม่รู้จักใครก็ได้
พี่บินน่ารักมาก
ใครก็ได้ เรามีพี่เอ็มกับพี่คิระ
ฮัลโหลพี่บิน
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเปียโนสวัสดีค่ะสาลี่
อ๋อสวัสดีค่ะพี่ฟินสวัสดีค่ะ
เปียโนคือแฟนพี่นิกกี้ค่ะ
เอาโอเค รู้รู้ดังจะตาย
ไม่ใช่เลยทุกคนหนูโสดค่ะ
เอ้า
คนคุยคนคุยคนคุยอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอา
เดี๋ยวเขาก็เสียใจหรอก
คนคุยค่ะคนคุย
เฮ้ย โอเค FC นะ
โอเค ให้
มึงไหมคะ
เออ PK ไหมคะรอบหนึ่ง
โอเคค่ะให้พี่บินหาอีกคนใช่ไหม
ได้ค่ะ
คนหนึ่งได้ไหมคะ
โอเคโอเคเอาแป๊บนึงนะ